สวัสดีชาว NotebookSPEC ทุกๆคนนะครับ วันนี้เรามีการ์ดจอตัวใหม่เพิ่งได้มาแบบสดๆร้อนๆนะ ซึ่งนั่นก็คือเจ้าการ์ดจอ MSI Aero ITX GT หนึ่งศูนย์สามศูนย์ นะครับ บอกเลยว่าเป็นการ์ดจอรุ่นใหม่ล่าสุดของ NVIDIA นะฮะ เป็นการ์ดจอที่ตัวเล็กที่สุดแล้วณเวลานี้เนาะ เพราะว่ามันเป็น หนึ่งศูนย์สามศูนย์ เท่านั้นเอง ซึ่งปกติแล้วเนี่ยตัวแรกมันเป็น หนึ่งศูนย์ห้าศูนย์ ไง ถ้าอยากรู้ว่าเจ้าการ์ดจอตัว หนึ่งศูนย์สามศูนย์ ตัวนี้นะฮะ มันมีดียังไง มันแรง มันเล่นเกมได้หรือเปล่านะ มันเหมาะกับใคร แล้วมันคุ้มค่ากับการซื้อณเวลานี้ไหม เดี๋ยวเราไปลองทดสอบกันเลยครับ ไปเลยครับ แม่ กลับมาที่สตูดิโอนะฮะ กลับมานั่งที่เดิม ตรงนี้ที่เราคุ้นเคย อ่ะ นะครับ นี่คือการ์ดจอ จี ที หนึ่งศูนย์สามศูนย์ ของ MSI นะ ใช้ชื่อว่า Aero ITX นะครับ หน้าตาตัวกล่องก็เล็กๆกระทัดรัดครับ เพราะว่าเป็นการ์ดจอที่ราคาประหยัดราคาแค่ สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นเอง ฟีเจอร์อะไรก็ไม่หวือหวามากมายนะ เดี๋ยวเราไปดูด้านในกล่องกันดีกว่านะครับ ในกล่องในกล่องในกล่องเปิดออกมาก็ เรียบๆง่ายๆตามสไตล์ จี ที นะครับ ไม่หวือหวาอะไรมากมายนะฮะ ตัวการ์ดจอก็นี่ครับ มาในซองพลาสติกที่ไม่ใช่ซองกันไฟฟ้าสถิตอะเป็นซองแบบธรรมดานะฮะ ส่วนฟีเจอร์ก็จะมีในส่วนของ ดี วี ดี Driver นะครับ ให้มาหนึ่งแผ่น แล้วก็มีอะไรเนี่ย อันนี้เป็น Graphic Card Quick User Guide นะครับ ก็ให้มาอีกหนึ่งแผ่นเช่นกัน เป็นวิธีการติดตั้งต่างๆ นานานั่นเองนะครับ มีทุกภาษาเลยนะฮะ ภาษาไทยไม่รู้ว่ามีหรือเปล่านะ นะครับ คู่มือภาษาไทย อ๋อ มีภาษาไทยให้ด้วยนะครับ ตรงนี้นี่เลยนะ โอเคครับ เดี๋ยวเราไปลองทำการดูตัวการ์ดดีกว่านะ ดูตัวการ์ดดีกว่าว่าตัวการ์ดมันเป็นยังไง มันมีอะไรน่าสนใจนะครับ ตัวนี้ รูปร่างหน้าตาเล็กๆกระทัดรัดขนาดไม่เท่าฝ่ามือเองอะนะฮะ ดูขนาดครับ แค่นี้เองเล็กๆกระทัดรัด แต่ถ้าถามว่าการ์ดจอตัวนี้เนี่ยมันเหมาะกับใครนะ ผมตอบเลยนะ มันเหมาะกับคนที่งบน้อยๆอ่ะ การ์ดจอตัวนี้เนี่ยมันมีราคาไม่เกิน สามพัน บาทไง อีกทั้งก็ performance มันก็ค่อนข้างอยู่ในระดับกลางๆ ไม่สูงมากมายอะไรนักนะครับ เล่นเกมก็ระดับ basic basic ทั่วไปนะ เดี๋ยวเราจะไปลองเล่นเกมให้ดู แต่ตอนนี้เนี่ยตัวการ์ดจอก็จะมาในรูปร่างของการ์ดจอขนาดมินินะครับ หนึ่ง พัดลม ซิงค์ระบายความร้อนก็ขนาดมินิเป็นซิงค์อลูมิเนียมก้อนเดียวนะครับที่อยู่ภายในนะ พัดลมก็ขนาดเล็กๆเข้าตามตัวการ์ดเท่านั้นเองนะครับ ในส่วนของชุด body ระบายความร้อนเนี่ย มันก็จะเป็นชุดระบายความร้อนแบบ เอ บี เอส พลาสติกที่ทำเป็นลวดลาย Kevlar นะครับ มีการเล่นเส้นสายลวดลายต่างๆ ก็ถือว่าสวยงามดูเรียบง่ายไม่เยอะแยะอะไรมากมายนะ ตรงนี้ด้านหลังครับ ก็การ์ดจอราคาแค่นี้ครับ ไม่เกิน สองพัน สามพัน บาทนะ มันก็มีbackplate มาให้ตรงนี้ ด้านหลังตัวการ์ดก็มาแบบเรียบๆครับ พี ซี บี เป็นแบบสีด้าน นะครับ ในส่วนนี้ โอเค มาดูด้านหลังกันบ้างดีกว่า ด้านหลังครับตัวการ์ดตัวนี้ก็จะมาพร้อมกับพอร์ตการเชื่อมต่อ ดี วี ไอ ดี แอล เอช ดี เอ็ม ไอ ซึ่งจะไม่มี Display Port มาให้นะครับสำหรับการ์ดจอตัวนี้ ในส่วนของ Backplate ที่ติดตั้งนะครับ Back ไอ โอ Panel ต่างๆนะ มันก็จะใช้พื้นที่ในการติดตั้งเท่ากับ สอง สล็อต สอง สล็อตก็เท่ากับการ์ดจอปกติปกติทั่วไปนั่นแหละนะฮะ ตรงนี้ โอเค ในส่วนของตัวการ์ดโดยรอบครับ แน่นอนว่าการ์ดจอ หนึ่งศูนย์สามศูนย์ เป็นการ์ดแบบเล็กๆอ่ะ ไม่ต้องต่อไฟเลี้ยง ซื้อไปเสียบปั๊บลง driver ใช้งานได้เลย ไม่ต้องต่อสายไฟอะไรเพิ่มแล้วนะครับตัวนี้ โอเคนะฮะ รูปร่างก็เรียบง่ายนะครับ เรียบง่ายตามสไตล์ จี ที เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของการติดตั้งดีกว่า แค่เสียบมันเข้าไปในซ็อกเก็ตของมัน สล็อตของมันนะฮะ แล้วก็จัดการไขน็อตเข้าไปแค่นี้เองนะครับ ไขน็อตเสร็จปั๊บเราก็จับลง driver แค่นี้ก็เสร็จแล้วนะ ใช้งานไม่ยาก basic basic เลย สามารถทำได้เองที่บ้านนะครับ วิธีการประกอบมันเป็นอะไรที่ basic มากๆ ในการประกอบการ์ดจอเข้า ไฟลงไฟเลี้ยงสังเกตปะไม่ต้องเสียบเลยนะฮะ การ์ดจอสับเสียบเข้าไปปั๊บไฟเลี้ยงก็ไม่ต้องเสียบอะไรก็ไม่ต้องต่อเพิ่ม เป็นการติดตั้งที่ง่ายมากๆเลยทีเดียวนะครับ ในส่วนของสเปคเนี่ยสังเกตดูว่าเราจะใช้ ซี พี ยู Intel นะครับ ตัวนี้จะเป็น Intel Pentium G สี่ห้าหกศูนย์ นะฮะ แล้วก็จะใช้ RAM ตัวนี้จะเป็น แปด กิกะไบต์ Mainboard เอ่อ ASRock เอช หนึ่งหนึ่งศูนย์ เอ็ม DVS นะครับ แล้วก็ในส่วนของไอตัว Hard Disk เนี่ยอ่ะจะเป็น Toshiba นะครับ เป็น Toshiba หนึ่ง เทราไบต์ธรรมดาธรรมดา เคส แล้วก็ Power Supply นี่เป็นของ Revolution นะ ซึ่งโดยรวมแล้วเนี่ย สเปคนี้ไม่รวมการ์ดจอนะ จะมีราคาอยู่ที่ประมาณ เก้าพัน บาทนะครับ เก้าพัน บาท พอใส่การ์ดจอเข้าไปราคาจะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งหมื่นสองพัน บาท โดยประมาณนี้นะครับ หนึ่งหมื่นสองพัน บาท รวมการ์ดจอ GT หนึ่งศูนย์สามศูนย์ ของ MSI นะ ตรงนี้ครับ ก็ถือว่าเป็นการประกอบติดตั้งแบบง่ายๆ เดี๋ยวเราไปดูการใช้งานดีกว่านะฮะ ตรงนี้เดี๋ยวเราลง driver อะไรให้เสร็จก่อนนะ โอเค เราไปดูกัน โอเค เดี๋ยวเรามาลุยกันต่อดีกว่านะครับ กับเกม Overwatch นะฮะ ตรงนี้เรามาดูกราฟิกกันดีกว่านะครับ ว่าเราปรับกราฟิกอะไรกันไปบ้างนะฮะ ตรงนี้ครับ โอเค เดี๋ยวขอหาที่หาที่หลบแป๊บนึง โอเค กราฟิกที่เราใช้ครับ เป็นกราฟิกนี่เลย กราฟิกระดับ Ultra ครับ ปิด VSync ปิด Triple Buffering ปิด Radial Buffering นะครับ แล้วก็ในส่วนของกราฟิก Quality ต่างๆนะ อยู่ในระดับ Ultra นะครับ Render Scale ร้อยเปอร์เซ็นต์ ตามนี้นะฮะ ส่วนความละเอียดครับก็เป็น Full เอช ดี หกสิบ เฮิร์ตซ์ นะครับ ที่เหลือก็ตามนี้ดูกันเอาเองชัดๆนะครับ ชัดๆ อ่ะ โอเค เดี๋ยวเราไปทดสอบเกมเลยดีกว่านะครับ Full Resolution เดี๋ยว Resolution Resolution ผิดนะครับ ต้องเป็น Full เอช ดี นี่เลย Apply ไป สักครู่เรียบร้อยครับ อ่าล่ะครับ ตอนนี้อ่าเดี๋ยวได้มันฮุก โอ้ยตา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 ยอัดนั่นไงตายเลย ลงปุ๊บ โดนปั๊บ ไม่ดูอะไรเลย เออ นะฮะ frame rate ที่ทำได้ครับ ก็ประมาณ สี่สิบ frame per sec โดยประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวอาจจะต้องปรับลด render scale ลงมานิดหนึ่งเนาะ ให้ frame rate จะวิ่งอยู่ในช่วงราวๆอ่า ราวๆ หกสิบ ขึ้นไปนะลด render scale ที่ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วกัน apply ไปครับ ตอนนี้ render scale วิ่งมาอยู่ที่ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้ว เจ็ดสิบ หกสิบถึงเจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะ โดยประมาณนี้ครับ โอเค ไล่จีก่อน โทบิจอนเรียบร้อย หลบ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  ฝั่งโน้นเขาบาชั่นมีนะฮะ ตรงนี้ครับ สามารถเล่นได้แบบลื่นๆเลยทีเดียวนะฮะ การ์ดจอ หนึ่งศูนย์สามศูนย์ เนี่ย นะครับ หลบก่อน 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 ฮิวแป๊บนึง นั่นไง โอ้ยโอ้ยโดนยิง โดนฮอกตาย ตายเลยอย่างนี้ ต้องเล็งยิงไกลๆหน่อยนะฮะ อย่าง Widowmaker เปลี่ยนตัวแป๊บหนึ่งนะครับ สามารถเล่นได้แบบลื่นๆเลย ภาพสวยๆนะครับ กับการ์ดจอ หนึ่งศูนย์สามศูนย์ ดูกัน ดูกันชัดๆครับ แม่เคลื่อนที่ได้อย่างรวดเร็วว่องไวตามสาย Widowmaker หรือเปล่า ไม่ใช่นะ โอเค ตะกี้เราเห็นอะไร Bastion Bastion โอ้ โอ้ย ลูซิโอ ลูซิโอ ลูซิโอตุ๋ย โอ้ shit shit โอ้โหยหลบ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 โอ้โหตาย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 แล้วลูซิโอ ลูซิโอลำหลังมาโอ้โหวิ่งวิ่งเอานั่นไง โดยาดักหน้าอีกเหลือสองเนี่ย วิ่ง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 โอเคเอาใหม่เอาใหม่โอ้โห เจอแบบเนียนๆเงียบๆนัดเดียวลงไปนอน บ้าจริงเชียว ก็เรียกได้ว่าเล่นได้แบบลื่นๆนะสำหรับเกม Overwatch นะครับ สบายๆไร้ปัญหานะฮะไม่มีอาการแหลกกระตุกหน่วงให้เห็นเลยสำหรับการ์ดจอ หนึ่งศูนย์สามศูนย์ ตัวนี้ครับ โอเค เดี๋ยวเราไปดูเกมต่อไปกันเลย โอเค ตอนนี้เราอยู่กันในเกมนะฮะ The Hero of New Earth นะครับ หรือว่าเกม HoN นั่นเองเนาะ เป็นเกมที่น้องๆหนูๆและเพื่อนๆหลายๆคนเนี่ยคงจะชอบเล่นกันเป็นอย่างมากเลยนะครับ เป็นเกมที่อยู่คู่ร้านเกมไทยมาอย่างยาวนานเลยทีเดียวนะฮะ มีการจัดแข่งนู่นนี่นั่นเยอะแยะมากมายนะครับ ซึ่งเกมนี้ก็บอกได้เลยว่านะ เล่นได้แบบลื่นๆครับ กับการ์ดจอ หนึ่งศูนย์สามศูนย์ ตัวเนี้ยนะครับ ยังไง ยังไง โดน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  โอ้โห เป็น support ไม่น่าไปเปรี้ยวกับเขาเลย กินต้นไม้กัน กินต้นไม้กัน ฟึบ โอเค ระหว่างนี้เรามาดูกราฟิกกันก่อนดีกว่าว่าเราใช้กราฟิกอะไรกันบ้างนะครับ เมนูไปที่ปรับแต่งกดผิด ยกเลิก ปรับแต่งครับ แล้วก็ไปที่กราฟิกนะฮะ กราฟิกครับ เราใช้ระดับ Ultra นะครับ Ultra กันเลยทีเดียว ส่วนภาพนะฮะ รายละเอียดต่างๆเนี่ยจะอยู่ที่ Full เอช ดี หกสิบ เฮิร์ตซ์ นะครับ ประมาณนี้ ส่วนปิด V-Sync ไป แล้วก็ส่วนกราฟิกต่างๆนะ ดูกันเอาเองครับ ตามระดับ auto ที่ตั้งค่า auto เป็น Ultra นะฮะ กราฟิกก็ตามนี้เลยนะ ตรงนี้ โอเค นะครับ ดูครับ เล่นกันได้แบบลื่นๆนะ frame rate ตอนนี้ครับวิ่งอยู่ที่ประมาณ แปดสิบ เก้าสิบ แต่แตะร้อย frame per sec ในบางช่วงนะฮะ ช่วงบวกหนักๆ อาจจะเห็นตกไปช่วงใกล้ๆ เจ็ดสิบ บ้าง แต่ก็ไม่ต้องห่วงครับ เล่นได้ frame rate เกิน หกสิบ ตลอดเกมนะ สามารถเล่นได้แบบลื่นๆ ลื่นได้ลื่นดีไม่มีปัญหานะครับ จัดกันแบบหนักๆหน่วงๆกันเลยทีเดียว แม่ว้าวซะได้ โอเค นั่นก็เล่นได้แบบลื่นๆนะครับสำหรับเกมนี้ดูกันครับ ดูกันความลื่นไหลที่มันให้มา สกง skill นี้ไม่มี lag ไม่มีหน่วงอะไรเลยนะ ตรงนี้ครับ โอเค เดี๋ยวเราไปดูเกมต่อไปกันเลยดีกว่าครับ โอเคครับ ตอนนี้เราอยู่กันต่อในเกม For Honor นะ For Honor บอกเลยว่าเป็นเกมที่กินสเปคอยู่พอสมควรเลยทีเดียวเนาะ เพราะว่าสเปคกราฟิกที่เราใช้เนี่ยนะครับ Full เอช ดี นะครับ หกสิบ เฮิร์ตซ์ แล้วก็กราฟิกจะเป็นระดับต่ำสุดนะครับ ต่ำสุดระดับ low เลยตรงนี้นะ ปิด V-Sync ไปนะครับ ซึ่ง frame rate ที่ทำได้เนี่ยจะอยู่ในช่วงประมาณ ห้าสิบถึงหกสิบ frame per sec เท่านั้น ตกมา สี่สิบ บ้างเป็นช่วงๆนะครับ โอเค อันนี้ก็เป็นฮีโร่ใหม่นะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว move set move set move set อ๋อโดน โอ้โหล่อสเลือดสาดขาดสะพายแล่ง โอ้ย ตาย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  กดผิดพลาด เอาใหม่ครับ เกิดใหม่ เกิดใหม่ โอเค แก้ตัวกันใหม่ครับ เมื่อกี้ผิดพลาดเล็กน้อยนะฮะ เดี๋ยวเรามาจัดการลุยกันต่อดีกว่านะครับ เพราะว่าตอนนี้เป็นฮีโร่ใหม่ก็เลยยังไม่ค่อยชินเท่าไหร่นะครับ มันมี skill กระโดดถีบด้วยนะ ผมจำไม่ได้กดตรงไหนแล้ว กดสองปุ่ม โอ้โห นี่ไง นี่นี่นี่เถื่อนไหมเล่า นี่เลย ฟึบฟึบอ้าถอย โอ้โห ไวก็จริงครับ แต่เลือดนี่น้อยมาก เอื้อโอเค โอเค ถอยถอยถอยโอ้โห เกือบโดน เกือบโดน stamina จะหมด stamina จะหมด ฟับ ถอยออกมา โอ้ย โอ้โห โดนอีกแล้ว โดนเสียบขัดสะพายแล่ง แม่ ไม่น่าพลาด ไม่น่าพลาด โอเคนะฮะ ก็เรียกได้ว่า For Honor เนี่ย เล่นได้แบบลื่นๆเลยนะฮะ เล่นได้แบบลื่นๆครับ frame rate ที่ประมาณ ห้าสิบถึงหกสิบ frame per sec ในระดับกราฟิกระดับ low เนาะ ถือว่าทำได้ค่อนข้างดีครับสำหรับการ์ดจอ หนึ่งศูนย์สามศูนย์ นะครับตรงนี้ โอเคครับสำหรับเจ้าการ์ดจอ จี ที หนึ่งศูนย์สามศูนย์ ของ MSI นะฮะ ตัวนี้เล่นเกมเป็นยังไง ก็อย่างที่ได้เห็นไปว่ามันเล่นเกม เกมระดับล่างๆ อย่าง HoN นะครับ .A แอล แอล เกม MOBA ทั้งหลายเนี่ยมันไม่กินสเปคอย่างแน่นอนนะ เล่นได้แบบลื่นๆนะครับสำหรับการ์ดจอ หนึ่งศูนย์สามศูนย์ ตัวนี้การันตี confirm ครับ แต่สำหรับเกมระดับกลางๆ อย่าง Overwatch ซี เอส จี โอ เกมที่กินสเปคระดับกลางๆเนี่ยก็ยังสามารถเล่นได้โอเคอยู่ในระดับกราฟิกระดับกลางๆ เช่นกันที่ไม่สูงมากมายเกินไปนัก แต่สำหรับเกมที่กินสเปคระดับสูงๆครับ อย่าง For Honor ที่ทำการทดสอบไปนะ Battlefield หนึ่ง จี ที เอ Tomb Raider นะฮะ อะไรพวกนี้นะครับ แน่นอนว่ามันเป็นเกมที่กินกราฟิกในระดับสูง ซึ่งเจ้าหนึ่งศูนย์สามศูนย์เนี่ยอาจจะทำ frame rate ได้ค่อนข้างไม่ดีนัก อาจจะอยู่ในระดับ low เลยนะ low เลย แล้วก็ภาพอาจจะไม่สวยงามมากมายอะไร โอเค ในส่วนการ์ดจอตัวนี้ถ้าถามว่ามันคุ้มหรือเปล่า มันควรจะซื้อหรือเปล่า ผมตอบไปนะครับว่าการ์ดจอตัวนี้หนึ่งศูนย์สามศูนย์เนี่ยยังไม่คุ้มค่าที่จะซื้อนะครับ เพราะว่ามันยังราคาสูงอยู่ของ MSI เนี่ยมีราคาอยู่ที่ สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทใช่ไหม แต่ครับการ์ดจอ อาร์ เอ็กซ์ สี่หกศูนย์ ของทาง เอ เอ็ม ดี เนี่ยนะของแบรนด์ Power Color หรือว่าแบรนด์ Supply เนี่ยเพิ่มเงินอีกแค่ ห้าร้อย บาท ได้การ์ดจอที่ดีมากขึ้นนะครับ มีในส่วนของ bandwidth ที่สูงขึ้นเป็น หนึ่งร้อยยี่สิบแปด บิต ตัวนี้จะมี bandwidth แค่ หกสิบสี่ บิตเท่านั้นนั่นเองนะครับ ต่างกันเท่าตัวเลยทีเดียวในส่วนของ bandwidth นะ เพิ่มอีก ห้าร้อย บาทครับ สเปคสูงขึ้นเป็นกองนะ ผมว่าตัวนี้อาจจะยังไม่คุ้มค่าไม่ตอบโจทย์อะไรมากมายนะ ต้องรออีกสักระยะครับ กับแบรนด์อื่นที่มีราคาถูกลงถูกลงถูกลงนะฮะ อย่างแบรนด์ Zotac แบรนด์อีกหลายๆแบรนด์เลยที่เป็นแบรนด์การ์ดจอราคาประหยัดนะครับ ผมว่าอันนี้จะเป็นการคุ้มค่าที่จะเลือกเล่นการ์ดจอ หนึ่งศูนย์สามศูนย์ นะครับ ตรงนี้ก็ฝากไว้ โอเคครับ วันนี้ก็ก่อนจากกันไป อย่าลืมกดติดตาม Subscribe Channel NotebookSPEC ด้วยนะครับ อย่าลืมกดกระดิ่งไว้ด้วย แอดมินต้องขอลาไปก่อนเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ วันนี้สวัสดีครับ